ทัวร์บ้านใหม่กำลังสร้างของชมพู่ อารยา แต่ละมุมสวยอลังการมาก นับว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวเบอร์ต้นของเมืองไทย อย่างชมพู่ อารยา โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอ จนเป็นที่รักและเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีร่วมงานกับวงการบันเทิงต่างประเทศอีกด้วย และจากที่ทราบกันว่าแม่ชมนั้นสร้างบ้านหลังใหม่อยู่โดยคุณยายหนิงได้เผยบ้านกำลังสร้างกำลังต่อเติมของลูกสาว ซึ่งบอกว่าตอนนี้สร้างมา 1 ปีแล้วก็ยังไม่เสร็จ ตอนนี้สร้างได้แล้ว 80% มีบ้านต้นไม้ของสายฟ้าพายุอยู่ด้วย และมีมุมสะพานเดินข้ามบ่อปลาคาร์ฟ และมีมุมสระว่ายน้ำเอาไว้นั่งเล่นกันชิลๆ บอกเลยว่าถึงแม้จะยังสร้างไม่เสร็จ แต่สวยอลังการมากๆเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com